โย่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมนะครับที่สตูดิโอ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ Flipaclip ฮะ อืม ซึ่งเราจะเริ่มจากการเดินดีกว่า ใช่ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเดินนะฮะ ซึ่งมันจะค่อนข้างง่ายอยู่นะ โอเค แล้วก็ ที่ที่ที่วันนี้จู่ๆก็มาทำแบบนี้ก็เพราะว่า อืม จากคลิปที่แล้วฮะ ที่ผมแนะนำการ อะไรวะ เออ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันของ Flipaclip อะ เออ แนะนำไว้นานละ ประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะ เออ นานมากเลย วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการทำนะฮะ อันนี้พวกนี้ก็อย่าสนใจฮะ อืม มันรอเท่กัน โอเค เรามาเริ่มกันเลย
僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていたい。
โอเคนะฮะ ขั้นแรกเราก็จะทำการบวก บวก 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 เออ บวก layer ขึ้นมา ตั้งชื่อว่าอะไรได้ ผมจะตั้งชื่อว่า เอ่อ เดินก็แล้วกัน เดิน อืม ซึ่งผมจะใช้ก็คือ หก frame rate ใช่ หก frame rate อืม อันนี้ก็น่าจะปรับเป็นสีขาวนะ โอเค ไม่มีอะไรละ อันนี้เขาจะปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ เข้าใจไหม เครื่องไม่ได้แรง แล้วตบลงไม่ใช่ โอเคนะครับ เอ่อ ที่คุณเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมพวกนี้ อย่าแปลกใจนะ จะให้ปิดไหมฮะ แต่คลิปนี้จะไม่ปิดฮะ อืม ก็หล่อเท่กันนะ โอเคฮะ เดี๋ยว ขอ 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 ขออนุญาตไว้เลยนะ เฮ้ย เคียงหูเคียงตา เอ้ย ทำมาเถอะ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาเรียนรู้ในการเคลื่อนไหวกันก่อน ซึ่งวิธีการเคลื่อนไหวใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไป เอ่อ อะไรวะ อืม นี่ฮะ ผมจะใช้นี่ไป นี่คือจุดใช่ไหม จุด บวกเอเล่ไป เอ่อ มันก็จะเป็นรูปเงาแบบนี้ แล้วก็ต่อไปอีก ปึ๊บ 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 แบบนี้ นี่ฮะ หลักการจะประมาณนี้ รึบ ชึบ ชึบ เนี่ย เวลาเราเล่นวิดีโอฮะ มันจะเป็นประมาณนี้ โอเค อย่าใส่ใจ เออ กลับ แล้วก็กลับ แล้วก็กลับ โอ้โห เสียเวลาจริง โอเคฮะ เอ่อ ให้คุณบวก layer ประมาณสักสามอะ สักสาม layer ไอ้พวกนี้ก็ลบทิ้งเลย เดี๋ยวฮะ ขออนุญาตแป๊บนึง โอเค มาบอกว่าสักสาม layer ฮะ วิธีการเดินนะแบบ basic ของผมอะก็จะใช้ปากกา ปากกา basic ซึ่งเราจะต้องออกแบบตัวละครใช่ไหม เราก็ต้องวาดให้มันเดินไง คุณจะเอาแบบยังไง เออ ประมาณ ครึ่งตัวก็ได้ เออ ครึ่งตัว ส่วนครึ่งตัว เอ้ย ครึ่งตัวก็ได้ หรือจะเต็มตัว แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเต็มตัวนะ เออ ว่าจะเดินยังไงอะแจ๊ะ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 แจ๊ะ ประมาณนี้ฮะ เต็มตัวนะ ซึ่ง อ่า ผมผมจะวาดเอาเป็นตัวตัวละครประมาณไหนดี อืม งั้น เราจะวาดคนกัน ประมาณนี้ อ่า ชึบ ปึ๊บปึ๊บ นี่คือคนนะ ยิ้มเปื่อยๆ เฮ้ย เขาเขาใส่เสื้อฉบับเกาะอกนะ สไตล์ easy ปึ๊บปึ๊บ เอ่อ แล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะ คือจะแนะนำให้ layer ในการวาด วาด วาดในการเดิน เอาเป็น layer สองนะ ใช่ เอาเป็น layer สอง เพราะว่า layer ที่หนึ่งนี่มันจะเอาไว้ใช้พวก พวก พวกพื้นหลัง เออ โอเค นี่คือคนเดินของเรา มือก็จะกุ้นๆไปเลย วันนี้มาสอนนะ มาสอน อุ้ย มันจะไม่ค่อยสมส่วนนะวันนี้ นี่ฮะ ขอ ขอวัด วัด วัดไปก่อน เออ วัดไปก่อนนะ นี่ฮะ โอเค เราวาดประมาณนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เออ เอ่อ คุณจะให้เดินไปไหนใช่ไหม จริงมันต้องวาดใหม่เลย ใช่ มันต้องวาดใหม่ โอเคฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ดูภาพ replay อ่ะสกุตเบกุสเบฮะ
วอริดันโซนิเลดาซีเอ็กซาไมอักุมัจจากุมาไม
โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการแกว่งมือฮะ แกว่งมือ ไอ้ตัวนี้ก็วาดผิดยังไง มันจะต้องแกว่งมือด้วย แบบ เออ ให้คุณคิดภาพตามนะ เวลาคุณเดินก็ต้องแกว่งมือ ขอแก้นะฮะ ขอแก้อนุญาต ขออนุญาตแก้สักครู่ นี่ เราจะมาสอนแต่เราก็ลืมนะ ไม่ไม่เฟี้ยวเลย แล้วเวลาเดินเราจะเดินยังไงนะ เออ เวลาเดินผมจะเอาเป็นแกว่งขวา ใช่ใช่แกว่งขวา ประมาณนี้ แกว่งขวาไปก่อน ชึบ แล้วจากนั้นก็ เอ่อ ประมาณนี้ เออ ฟึบฟึบ เชิฟประมาณนี้แกว่งขวา อ่า ส่วนข้างซ้ายฮะ ข้างซ้ายคืออยู่ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ ฟึบฮะ โอเค ประมาณนี้ เราก็วาดขาไปเลย เออ ในช่วงต้นน่ะ มันอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย วิ ตูด โอเค ประมาณนี้ เราจะให้เขาเดินนะ เขาจะใส่ไปส่งขายาว อ่ะ กางเกงขายาวนะครับ อืม ประมาณนี้ ช่วยปั๊บปั๊บ เติมเงาไปตรงคอ ประมาณนี้ เออ ดูดีเด็กก่อน โอเค มาต่อเลยฮะ ซึ่งโซนกลางนี่ ให้ ให้คุณคิดภาพตามผมนะฮะ คือตรงกลางนี่แขนมันจะตรงๆเลย อืม เข้าใจไหมเวลาเดินที่แบบ เออ มันจะเป็นส่วนสวิชกันนะ ระหว่างขวากับซ้ายอะ ขวากับซ้ายมันจะ เออ สลับทิศทางกันเวลาเราเดิน โอเค แขนนี้ก็ตรงๆค่อนข้างกึ่งกลางนิดนึงนะ กึ่งกลางนิดนึง นิดนึง นิดนึง โอเค ประมาณนี้ เวลาวาดต้องใจเย็นนะฮะ อย่าใจร้อน บอกได้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ easy มาก ฮ่าฮ่า ก็นะ โอเค นี่จะเป็นฉบับตรงอ่ะ มันจะเดินปุ๊บ ไป ปุ๊บ ไป ถ้าอยากให้ดูง่ายๆก็วาดตรงด้านหลังเป็นเหมือน เหมือนส่วนแขนด้าน ด้านซ้ายอีกนะ โอเค ประมาณนี้ ทำไมตูดฟิตจังเลยพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรฮะ มันคือการสาธิตที่ถูกวิธี ประมาณนี้ กลับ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  จึ๊บฟึบ เติมเติมตรงงอเลยไปปีปุ๊บ โอเค ดูดี จากนั้นเราก็มาวาดต่ออีกฮะ ฟึบฟึบ นี่ ขอให้คุณใจเย็นฮะ ไม่ต้องคิดอะไรกับมันมาก มันก็จะสวยคุณเองอะนะ ยิ้มเป้ย เฮ้ย ลืมเติมเงาครับน้องๆ อุ๊ย ใครทักมาวะ ไม่รู้ อัดต่อแล้วฮะน้องๆ ขอไปฮะ อุ๊ย โอเค จากนั้นฮะ เราก็จะ เอ่ม ไง อ่า เราจะมาวาดแขนตรงนี้ต่อฮะ แขนที่มันเป็นข้างขวาเนี่ย แขนในรอบนี้เราจะแกว่งไปทาง ไปด้านหลังฮะ ประมาณนี้ ให้มันเจียวๆหน่อย เออ แต่ทำไมมันแกว่ง แกว่ง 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 เออ แขนจะหลุดแล้วมั้ง เอาใหม่ฮะ เออ โซนนี้ แขน โอเค ประมาณนี้ นี่ฮะ วาดออกมาเลย แค่นี้เราก็จะได้แขนสุดเฟี้ยวนะ อืม ยังไงต่อ เตะเตะเตะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมก็ยังรู้สึกแปลกๆนะ อุ้ย อืม ลบไปอีกฮะ การวาดรูปต้องใจเย็นนะฮะเฮ้ย การใช้แอป Flipaclip นะฮะ ต้องใจเย็นนิดนึง โอเค ให้มัน แกว่งไปด้านหลัง ฮะ ประมาณนี้ และและหลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะ อ่าให้ คือตอนนี้ไปขาขวาไปด้านหน้าใช่ไหม งั้นขาขวาต้องมาด้านหลัง โอเค ขวาต้องมาด้านหลังฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำไมแปลกๆวะ นี่ฮะ อ่า เมื่อกี้เป็นการ acting ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ขวามาด้านหลังฮะ ซ้ายก็ต้องไปด้านหน้า อะไรประมาณนี้ ดูออกใช่ไหม ทำไมตูดบิดเบี้ยววะ อืม โอเคฮะ ประมาณนี้ ดูออกแหละ เออ ปั๊บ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  ซึ่งแขนด้านซ้ายก็จะแกว่งมาด้านหน้า อ่า ด้านหน้า ด้านหน้า เฮ้ย ไม่ได้พูดนานมันก็จะแบบ อืม ประมาณนี้ แกว่งก็แกว่งแรงกัน เชี่ย เชี่ย อุ้ย อุ้ย โอเค ประมาณนี้ได้ไหม โอเค คนเดิน ปั๊บปั๊บประมาณนี้ โอเคฮะ เราก็มาเสริมรายละเอียดอะไรต่างๆได้นะ เราจะใส่เป็นประมาณนี้ปึ๊บ เอาแบบลกๆไปเลย ชวบชวบ ชวบชวบนี่ฮะ คนเดินตะดึงตะดึง อืม ตรงนี้ก็รู้สึกแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาให้ท่านผู้ชมคิดภาพออกนะฮะ เดี๋ยว ก็ชมภาพรีเพลย์ไปอีกนะ
เราจะลงสี ไม่ไม่มันก็ลงง่าย วิธีการลงสีฮะให้คุณเก็บสต็อกสีไปได้ไอ้ส่วนไอ้ส่วนด้านซ้ายเนี่ยไอ้ที่ผมเล่นเก็บสีที่คุณต้องการไว้นะ จากนั้นก็ใส่สีเงา ประมาณนี้อะไรอันมาจากไหนไม่รู้ฮะ โอเคเราใส่เงาไปแล้วฮะเอาเป็นสีผมประมาณไหนดีนะหาสีเขียว นี่ เอออย่างหล่อเออชุดนี้ต้องสีขาวนะฮะ อโลนนะ สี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 เก็บอย่างนี้ฟึบฟึบประมาณนี้ ในด้านหลังเราจะใส่เป็นเงาเข้ม โอเคเงาเข้มฮะเงาเข้ม ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ เออแล้วลองสีแขนไป อืม โอเคโอเคเราไม่สวยละต่อไปฮะก็มาลองสีกางเกงฮะ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย easy อืม
โอเค โอเค ประมาณนี้ อ่าฮะ นะฮะ เล่นดู ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามันยังดูแบบแปลกๆนะ นี่ดูแปลกๆอยู่ ให้คุณเพิ่มมันนี้ กดตรงกลางฮะ แล้วก็ก๊อป แล้วก็วาง แค่นี้ฮะ พอเวลาเดินมันก็จะแบบแปลกๆนะปึ๊บจึ๊บจึ๊บเห็นไหม มันจะค่อนข้าง smooth ขึ้น นิดนึงนะ แล้วให้ท่านผู้ชมนะฮะไป ประยุกต์ใช้กันเองนะอันนี้ปั๊บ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  พอดูออกแหละเออ คนเดิน จากนั้นก็มาใส่พื้นหลังได้ฮะพื้นหลังเอาเป็น เอาเป็นหญ้าดีกว่าเออ อืม เอาเป็นประมาณไหนดี ซึ่งวิธีการ ทำ background ผมก็จะประมาณนี้ นี่คือต้นไม้โอเค นี่คือต้นไม้เหมือนกัน พอมันเป็นฉากต่อไปใช่ไหม แล้วก็ขยับมา เออขยับมา โอเคประมาณนี้มันก็ขยับมา แล้วมันก็จะเส้นสุดไปอีก แต่มันก็จะโผล่มาอีก ใช่ไหมเออ มันจะโผล่มาอีก ปึ๊บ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 อันนี้เห็นไหม มันจะแบบเออมันจะโผล่มาเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะดูดสีให้ดูดสี เฮ้สอนสองตัวเป็นแบบเออเออใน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 คลิปเดียวเออเฮ้ พูดแบบอีไตอีไตเลยอืมประมาณนี้ background ด้านหลังก็จะเอาเป็นอะไรก็ได้ เออเราจะเอาเป็นวิวทะเลไหม ใช่วิวทะเล เอาเป็นคลื่นนะเอ้ยมันต้องเริ่มจากนี้ อืมมันก็ยังแปลกๆนะ แต่ มันไม่เข้าหรอกเออไม่ไม่ไม่ละเออเอาแค่นี้ดีกว่า เอาไปลงสีเป็นท้องฟ้าแบบสดใสฮะปึ๊บ โอเคโอเคฮะประมาณนี้เวลาก็เล่นปุ๊บ มันจะเดินข้างๆอย่างรวดเร็วนะแต่ส่วนขานี่ยังแปลกๆเลยนะอ่าผมก็ให้เออ เออให้คุณผู้ชมนะฮะไปประยุกต์ใช้กันเองฮะ ประมาณนี้วิธีการเดิน ส่วนขานี่มันจะปรับอีกนะ ให้มันแบบยืดออกมาอีก ประมาณนั้นขอปรับดีกว่า ปรับปรับ ให้มันค่อนข้างยืดออกมาอีก ลบก็ต้องใจเย็นฮะลบก็ต้องใจเย็น เฮ้ยเมื่อกี้มือลั่นฮะ ลั่นเลย อะไรวะ เออ โอเค เอาให้มันเดิน ฉีกขาออกมาหน่อย สูงกว่านี้อีก โผล่มาอีกเออ เชาะ เชาะ สับ ขาใหญ่กันเออ มานี่ก็ได้ละ โอเค แล้วก็ดูดสีต่อ ชูแมป แล้วก็ลงสีไป วาดเงา อะไรเพิ่มเติมอีก โอเค เวลาเดินก็จะแบบปึ๊บไป เออ เนี่ย สมมติคืออะไรไหม แต่ถ้าเกิด คุณผู้ชมอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่คุณได้นะครับ เนี่ยเวลาเดิน ถ้าจะเป็นเวลาวิ่งก็ ถ้าอยากให้สอนก็บอกได้นะฮะ โอเค เวลานั้นฮะ ก็จะ กรอบมาทั้งหมด อืมการแจ้งเตือนอีกแล้ว Messenger อะไรครับเนี่ย เพิ่มมาฮะ กดวางรัวๆมันจะแบบปั๊บปั๊บเดินยาวๆฮะ ก็จะประมาณสามวินาทีประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างฮะ กับเอ่อ การที่ผมสอนไป อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้ฮะ โอเค เอ่อ อืม ดูเป็นพอเป็นวิธี จะให้คลิปหน้าสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ฮะ ผมมาสอนแน่นอน เพราะว่าผมหล่อเท่ อืม ประมาณนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย <laughs> เจอกันครับน้องๆ
いやんもないんだとないんだとよ。それもまたいいなと笑ってみる。輝けばいつかは光も絶え僕ら。